ก็สุดท้ายเขาแบนช่องอมรินทร์ ก็เสียภาพลักษณ์จะ ทำข่าวการประท้วงม็อบราษฎรเป็นข่าวลุงพลป้าแตนยังไงนะครับหลังจากที่ผ่านมาได้สามารถทำข่าวลุงพลป้าแตนจนสำเร็จโด่งดังตอนนี้นายพุทธะก็ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงจนลุงพลดังไปแล้ว เป็นละครจากข่าวเป็นละครเนื้อหาข่าวแทบไม่เหลือเหลือแต่เรื่องดราม่าเป็นละครไปคราวนี้นายพุทธอภิวรรณก็คิดว่าคงจะ ทำข่าว การประท้วงให้มันเป็นละครไปโดนด่าเละต้องแก้พาดหัวนะครับอย่างเช่นอมรินทร์ทีวีเนี่ยโอ้โหนะไปเสนอข่าวเกาะติดม็อบเป็นเรื่องที่ดีครับพุทธอภิวรรณแต่ผมเคยเตือนแล้ว การนำเสนอข่าวนะถ้านำเสนอตามข้อเท็จจริงก็ไม่มีอะไรดันไปใส่บาร์ข่าว พาดหัวข่าวใส่แคปชั่น นะกำลังทำให้ผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองแค่นี้จบแล้ว นะการนำเสนอข่าวนะนำเสนอข่าวปกติไม่เป็นไรพุทธาภิวรรณแต่ปรากฏว่าไปใส่พาดหัวเป็นดราม่าไป กลายเป็นว่าเหมือนคล้ายๆพวกสามนิ้วจะไปสามนิ้วไปทำร้ายเสื้อเหลือง ซึ่งมันไม่ใช่ การชุมนุมเนี่ยมันมีหลายก๊กหลายฝ่ายหนึ่งชุมนุมสามนิ้ว สอง ฝ่ายเสื้อเหลืองสาม ฝ่ายที่เตรียมเข้ามา สร้างความวุ่นวาย นะครับมาทำร้ายร่างกายมาเอากระสุนมาทหารก็จับได้ตำรวจก็จับได้บางคนมีมีดบางคนมีปืนเป็นข่าว นะคุณพุทธอภิวรรณจะไปทราบได้อย่างไรล่ะครับที่มีการทำร้ายเสื้อเหลืองเนี่ย เป็นพวกสามนิ้วหรือม็อบราษฎร เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอข่าวพาดหัวข่าวนะมันก็เป็นไงมันก็นะ ถูกสังคมมองว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ นะไม่น่าจะถูกต้อง 100% และมันจะเป็นลักษณะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมก็โดนด่ากันไปทวิตเตอร์พุทธาภิวรรณก็โดนด่าไปก็ผมเตือนแล้วเนี่ยครับคนดังๆทั้งหลายเนี่ยคุณอย่าทำข่าวนะคุณอย่าไปเล่นอย่าทำข่าวเป็นละคร ก็เป็นบทเรียนครับ นำเสนอข่าวไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่พอไปใส่พาดหัวเข้าไป นะ เนี่ยกลุ่มพวกนี้กำลังทำร้ายพวกกลุ่มคนเสื้อเหลืองแค่นี้ไม่ได้ครับคุณเห็นอะไรก็พูดแค่นั้นคุณจะไปรู้ได้ไงก็ทำร้ายอะไรกัน นะครับก็บอกเลยครับมันเกิดการปะทะกัน ไม่ต้องไปชี้นำไป อะไรต่างๆนะฮะนะ ก็สุดท้ายเขาแบนช่องอมรินทร์ ก็เสียภาพลักษณ์จะ ทำข่าวการประท้วงม็อบราษฎรเป็นข่าวลุงพลป้าแตนยังไงนะครับหลังจากที่ผ่านมาได้สามารถทำข่าวลุงพลป้าแตนจนสำเร็จโด่งดังตอนนี้นายพุทธะก็ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงจนลุงพลดังไปแล้ว เป็นละครจากข่าวเป็นละครเนื้อหาข่าวแทบไม่เหลือเหลือแต่เรื่องดราม่าเป็นละครไปคราวนี้นายพุทธอภิวรรณก็คิดว่าคงจะ ทำข่าว การประท้วงให้มันเป็นละครไปโดนด่าเละต้องแก้พาดหัวแคปชั่นใหม่ นะจากเรื่องคำว่าทำร้ายก็กลายเป็นปะทะไป นะ ก็โดนด่าไปก็นายพุทธะก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไข นะอย่าเอาแต่เรตติ้งครับทุกช่องอ่ะมีทั้งไทยรัฐอะไรต่ออะไรเนี่ยหลายช่อง PTV PPTV แล้วก็มีอะไร อมรินทร์ 3-4 ช่องนี่ก็ถ่ายทอดสดเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าอย่าไปใส่ความเห็น สถานการณ์การชุมนุมประท้วงเป็นเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยมันเห็นไม่เหมือนกันคุณไม่ต้องไปโอ้โหไปใส่อะไรมากแล้วคุณยังไม่รู้เลยอะไรเป็นอะไร นะครับยังไม่รวมถึงไอ้พวกข่าวเท็จทั้งหลายบอกพบยาบ้ายาอียาอะไรในรถตำรวจตำรวจก็ไปตรวจสอบมาแล้ว ตรวจเยี่ยวตรวจฉี่แล้วตำรวจเขาไม่เกี่ยวบางคนก็ไปเท่าไหร่แสดงความคิดเห็นไปโพสต์ไปแชร์เนี่ยระวังจะติดคุกติดตาราง นะครับไปด่าตำรวจเสียหายอะไรถ้าไม่จริงไม่เอาผมไม่เอานะครับ ปกติผมเป็นคนเชียร์ตำรวจนะแต่ช่วงประท้วงเนี่ยผมก็วิจารณ์ตำรวจเต็มที่แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอย่าไปยัดข้อหาเขา นะ คนดังบางคนหรือว่าใครต้องไปโพสต์หาว่าตำรวจใช้อาวุธปืนจริงกระสุนยางกระสุนอะไรเขาทำหรือเปล่าถ้าเขาไม่ทำไปใส่ร้ายเขาก็สมควรโดนตำรวจเขาแจ้งความจับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ นะเป็นคนดังๆมีคนติดตามเยอะๆไปโพสต์ ใส่ร้ายตำรวจอันนี้ก็ไม่ควรทำไม่ว่าใครนะที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ควรทำนะไปใส่ร้ายเขาหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตำรวจเสพยาบ้าง นะ อะไรต่ออะไรต่างตำรวจใช้อาวุธปืนยิงหรืออะไรต่างเนี่ยนะถ้าเราไม่มีพยานหลักฐานเราอย่าไปว่าเขาเอากลางๆกลางๆนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเขาไม่ได้ทำเนี่ย พี่น้องตำรวจโดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อยใน FC ทนายคลายทุกข์ทั้งนั้นเขามันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมเขาได้เบี้ยเลี้ยงวันละ200นะอาหารการกินก็ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชา แบ่งไปกินมากหรือเปล่ามีไก่2 ชิ้นผู้บังคับบัญชากินไปชิ้นหรือเปล่านะแซวเล่นนะฮะ <laughs> ยิ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าเขาบอกอะไรนะ ทำงานทับตายนายแดกหัวคิวอะไรที่เป็นข่าวแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเป็นข่าวลือเห็นไหม ผมเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาตำรวจคงไม่แดกหัวคิวเบี้ยเลี้ยงตำรวจหรอก นะเนี่ยตำรวจนั่งฟังเยอะ นะไม่เชื่อว่าผู้บังคับบัญชาจะแดกหัวคิว นะแต่ถ้าผู้บังคับบัญชาจะแดกสวยก็อีกเรื่องนึง นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาคนไหนนะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องมาฟ้องผมแล้ว นะเบี้ยเลี้ยงโควิดก็มีข่าวว่าผู้บังคับบัญชา ก็แดกหัวคิว นะแต่ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาที่ไหนอย่างไรนะแต่ที่นะเป็นข่าวก็มีทางใต้ผมคุยกับตำรวจแล้วก็มีกินหัวคิวเบี้ยเลี้ยงโควิดอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่ที่ผ่านมาก็มีเบี้ยเลี้ยงเนี่ยเวลาตำรวจไปเข้าไปตั้งด่านความมั่นคงวันละ200เนี่ย นะครับก็มีการบังคับเอาเบี้ยเลี้ยงไปซื้อเครื่องปรับอากาศบ้างอะไรบ้างก็มีนะก็อย่าทำเลย นะเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะครับนะนายก สั่งให้ไปเที่ยว นะครับแต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนจะกินยังไม่มีเลยหยุด4 วันจะไปเที่ยวจะเอาเงินที่ไหนยืมนายกได้ไหม นะครับหรือมีโครงการคนละครึ่ง นะครับนะรัฐบาลจะออกให้ครึ่งหนึ่งเงินรัฐบาลก็เงินไทยละเงินภาษีกูนี่แหละนะครับ นะก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโพลเขาบอกว่าเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจ ถ้ามันเป็นประโยชน์จริงก็ชมเชยนะฮะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ ภาษีผมหรือภาษีกูเนี่ยนะเอาไปใช้ก็ต้องระวังหน่อย เพราะผมเสียภาษีทุกเดือนทั้งเงินเดือนทั้งค่าจ้างที่ปรึกษาอะไรจ่ายทุกเม็ด นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะเนี่ยหยุด4 วันเนี่ยภาษีกู นะครับจะแจกจะอะไรต่างๆต้องถามกูบ้าง นะครับนะก็ฝากไปยังรัฐบาลว่าต้องถามประชาชนบ้างภาษีกูคุณเป็นคนจ่ายภาษี นะอันนี้ก็ฝากไว้ นะแต่โครงการถ้ามีประโยชน์ก็ทำต่อไปเฟส1เฟส2เฟส3ก็ว่าไป นะถึงแม้จะเป็นการกู้เงินมาแจกก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะถ้ากู้มาแล้วแจกเป็นก็ยังดีอ่ะ ดีกว่ากู้เงินมาแล้วแจกไม่เป็นอ่ะแจกเงินยังทำไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงจริงไหมครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆอันไหนดีก็ดีแต่โพลเขาบอกสำรวจแล้วนโยบายประยุทธ์เรื่องคนละครึ่งนี่มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจถ้ามันดีจริงก็ดี ก็ชมนะฮะ นะรายการผมไม่ใช่ด่าอย่างเดียวอะไรมันดีก็บอกมีรถไฟฟ้าสมัยประยุทธ์ตอนนี้มีหลายสาย สายสีน้ำเงินสายนั้นสายนี้อะไรต่างๆนะเห็นบอกมีบางสายกทมจะหยุดวิ่งจุดอะไรต่างๆมีปัญหาอะไรไง นะครับก็ช่วยแก้ไขนะครับ นะรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยที่มีในยุคนี้ นะครับเสียงเบานะครับเสียงเบาก็เอาออกครับนะเอาเปลี่ยนใหม่นะไม่รู้มันเสียงเป็นยังไงกันนะ น่าจะชัดแล้วละนะ ตะกี้ก็ให้แจ้งไม่มีใครแจ้งนะตอนนี้เอาเป็นไงชัดแล้วยังครับ เพราะฉะนั้นโครงการไหนมันมีประโยชน์นะผมก็เชียร์ครับอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยมีหลายสายยุคประยุทธ์เนี่ยดี นะแต่นโยบายต่างๆเหล่านี้ มันเป็นนโยบายของคุณประยุทธ์หรือว่าคุณไปลอกนโยบายเข้ามาแต่ยังดีนะยังลอกเป็น ลอกมาแต่สมัยยิ่งลักษณ์ทักษิณอภิสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับแต่ก็ยังดี มีรถไฟฟ้าเนี่ยนี่ต้องชื่นชมนะครับเนี่ยชมประยุทธ์เดี๋ยวจะหาว่าให้นั่งด่าแต่นายกนะครับเรื่องดีๆก็มี IKO ประมงการบินอะไรพวกนี้ นะบ้านเมืองสงบเรียบร้อย นะโดยเฉพาะตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยสงบเงียบเลยครับ นะเกาะสมุยนี่เงียบเลยนะครับนะสงบเงียบเลยครับ นะหาดป่าตองเนี่ย นะ จังหวัดท่องเที่ยวนี่โอ้โหสงบมากเลยไม่มีความวุ่นวายเลยเพราะอะไรไม่มีใครไปเที่ยวเลย อันนี้ก็ต้องสมควรด่าแก้ปัญหาไม่ได้ นะอันไหนดีก็ดีอันไหนไม่ดีก็โอเค นะเกาะเต่าด้วยนะ นะครับ นะเราก็พูดตรงไปตรงมาไม่มีไปบิดไปเบี้ยวไปอะไรต่างๆเราพูดนะเราไม่เชียร์ทำไม นะครับสถานีโทรทัศน์เพจไหนเชียร์พลเอกประยุทธ์ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วพวกคุณก็ต้องรับตังค์ ถ้าคุณไม่รับตังค์คุณจะไปเชียร์นะหลักของสื่อสารมวลชน ข่าวลบๆออกฟรีข่าวดีๆเสียตังค์ นักข่าวนั่งฟังอยู่เยอะแยะมากมาย นะจะให้ผมมาเชียร์คนนั้นคนนี้ก็ต้องจ่ายตังค์ผมมาที่ จะให้พูดอะไรเขียนสคริปต์มาเดี๋ยวผมเชียร์ให้ นะไอ้ข่าวพวกนี้มันเอียน นายกเป็นคนดีลุงป้อมน่ารักผบ.ทบ.รูปหล่อก็มีอยู่แล้วบางเพจ เป็นนักข่าว ชงหวานชงอะไรโอ้โหหามุมข่าวดีๆนะเอาแต่เรื่องดีๆมา บ้านเมืองเสียหายชิบหายก็ยังบอกว่าดีอย่างเงี้ยถ้าอย่างนี้คือพวกรับจ้างเขียน นะสถานีโทรทัศน์บางช่องก็เชียร์ลุงเชียร์ไปเชียร์มาเป็นไงหุ้นตก นะครับนะหุ้นตกนะฮะในตลาดหลักทรัพย์ผู้ประกาศก็ไงต้องเพ่นหนีหมดเพราะอะไร นะเพราะอะไรถ้าอยู่ต่อไปก็สปอนเซอร์เขาไม่เอา เขาแบนกันหมดรวมถึงพวก3นิ้วก็แบนไปนะที่พูดมาไม่ได้ว่าช่องไหนนะผมว่าแบบกว้างๆ เพราะว่าคุณไปเชียร์ลุงแบบชัดเจนหมด อ่านข่าวอ่านสักคำสองคำก็แสดงความคิดเห็นไป ด่าชู3นิ้วไปเชียร์รัฐบาลเขาก็รู้อยู่แล้ว นะสำนักข่าวทุกช่องเขานำเสนอข่าวไปในทางเดียวกันมีช่องคุณอยู่ช่องเดียวเนี่ย ที่ไม่ค่อยเหมือนผู้เหมือนคนก็แสดงว่าคุณก็รับดัง เนี่ยส่วนใครจ่ายตังค์ให้ช่องคุณก็รู้ๆอยู่แล้วก็คนที่ได้ประโยชน์ก็จ่ายตังค์ให้แต่ใครแม่งจะมารับผิดชอบใครมันจะมายอมรับว่ากูจ่ายตังค์ให้ช่องนั้นช่องนี้เชียร์ลุง นะครับนะก็ทำไมทำมาก็ล่มสลายสปอนเซอร์ก็ไม่มีหุ้นก็ตกคนดูก็ไม่มีสินค้าก็ไม่กล้ายุ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอข่าวอย่างที่ผมบอกมันก็ต้องทำหน้าที่เป็นเลนส์เอากล้องส่องไป นะเอามือถือส่องไปมันเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั้น คุณไม่ต้องไปใส่สีไปตีข่าวไปอะไรต่างๆเพราะว่าคุณเป็นผู้อ่านข่าวหรือผู้ประกาศข่าว ไม่เหมือนผมนี่ผมไม่ใช่ผู้อ่านข่าวผู้ประกาศข่าวผมเป็นอะไรครับ นะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นประชาชนมาจัดรายการแล้ววิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังอะไรผมอยากพูดก็พูด อยากวิเคราะห์ก็วิเคราะห์โดยอาศัยใส่ความเห็นส่วนตัวเข้าไป แต่ว่าไม่บิดไม่เบือนไม่อะไรต่างมันต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลานำเสนอข่าวคุณจะไปพาดหัวอะไรหวาดเสียวไม่ได้ นะอ่านไปก็นะใส่ร้ายผู้ชุมนุม อ่านไปก็ด่าธนาธร ปิยบุตรช่อ ทั้งที่ในเนื้อข่าวไม่มีคนชุมนุมก็เป็นพวกเด็กชู3นิ้วแต่บอกว่าอะไรธนาธรอยู่เบื้องหลัง หลักฐานก็ไม่มี ก็ด่าเขาไปเรื่อยแทนที่จะอ่านข่าวมันเกิดอะไรขึ้น นะเป็นแค่เลน คอยส่องเลนกล้องพอแล้วไม่ใช่ละคุณก็ใส่สีตีข่าวไปเวลาฟังข่าวเลยไม่รู้ว่าตกลงเนี่ย คุณเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์หรือว่าเป็นนักข่าว นะครับ นะอันนี้ก็คือปัญหาของสื่อมวลชนที่เขาเรียกว่านะพวกเชียร์ลุงตอนนี้ก็ย้ายออกหมดแล้วเนี่ยไปอยู่ช่องนึงก็ช่องเชียร์ลุง นะเขาเรียกว่าช่องเชียร์ลุง นะครับก็ไปรวมๆกันวันๆไม่มีอะไรก็หาเรื่องดีๆของลุงตู่มา เรื่องไม่ดีก็ทำให้มันดูดีไปซะเอามาทาสีอะไรซะหน่อยนึงดูดี นะครับ นะเนี่ยอย่างทุกวันนี้ก็เป็นไงเขาก็พยายามสร้างภาพให้พลเอก ประยุทธ์ดูดีทั้งที่แบบโอ้โหภาพรวมเนี่ย ในสายตาผมนะผมว่าดูไม่ดีนะเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนเขาด่ากันทุกวัน ขับไล่ทุกวันประท้วงทุกวันถ้าเป็นต่างประเทศนี่เขาออกไปแล้ว ก็เหลือแต่ประเทศกูมีเนี่ยแหละครับยังอยู่กันต่อไปนะครับนี่เล่าให้ฟัง นะครับ